เอเชียสไปซี่สวัสดีในช่วงของวันเสาร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้กันอยู่ค่ะ วันนี้แวมก็มาพร้อมกับความหวีดแบบสุดๆแล้วรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากๆค่ะกับคนไทยคนหนึ่งแบบลิซ่านะคะสำหรับเพลงนี้ชื่อว่า Lalisa ค่ะ ตามชื่อของลิซ่านั่นเอง แล้วลิซ่าก็ยังนำความเป็นไทยใส่เข้าไปในมิวสิกวิดีโอแบบจัดเต็มด้วย เห็นแล้วขนลุกมากๆเลยค่ะ ใส่ชฎาแล้วก็สวยแบบไทยๆนะคะ เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีแรกยอดวิวทะลุไปแล้ว 1.6 ล้านวิว แล้วณเวลาล่าสุดในช่วงของวันนี้ค่ะน่าที่จะทะลุ 70-80 ล้านวิวไปแล้วนะคะ คาดว่าจะทะลุ 100 ล้านวิวด้วยระยะเวลาอันรวดเร็ว ลิซ่าถือว่าเป็น member คนที่ 3 ของ Blackpink ที่ได้ออกผลงานเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Lalisa มโนบาลหรือว่าลิซ่าของเราในช่วงเวลา 11 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นี่ก็เป็น track แรกที่ปล่อยออกมาในชื่อ Lalisa นะคะลิซ่านั้นได้พูดถึงการแถลงข่าวถึงอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของตัวเองค่ะ โดยระบุว่าพวกเรานั้นได้ท้าทายตัวเองกับการลองดนตรีหลาย ๆ แบบ พร้อมกับที่ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างๆ มากมาย ตัวฉันเองนั้นได้เรียนรู้อย่างมากว่าตัวเองเหมาะกับอะไร ฉันคิดว่าอัลบั้มของฉันมันถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งนั้น และที่สำคัญที่สุดคือชาวบลิงที่อยู่กับพวกเรามาตลอด 5 ปี ฉันได้รับพลังมากมาย ต้องขอบคุณที่ support นะคะและลิซ่าเองค่ะก็ยังได้ขอบคุณสมาชิกวงที่เป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับเธอด้วยเช่นเดียวกัน เธอบอกว่าเจนนี่และก็โรเซ่ต่างก็แสดงผลงานเดี่ยวออกมาได้อย่างดีมากๆ ดังนั้นฉันต้องทุ่มเททำงานอย่างหนักเช่นกัน สมาชิกวงทุกคนมาที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ และพวกเขาก็อยู่กับฉันถึงเช้าเลย ฉันรู้สึกอบอุ่นใจมาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อบลิงของเราค่ะตอนนี้ก็เป็น fever กันไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกจริงสำหรับลิซ่าค่ะ และสำหรับชุดสไบทองค่ะผลงานของคุณหมูอัศวาเรียกว่าชุดทั้งชุดนั้นไปจากคนไทยจริงๆค่ะ ในส่วนของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนั้นไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ ในเรื่องราวของการสั่งซื้ออัลบั้มแต่แฟนๆนั้นก็ห่วงลิซ่าสำหรับที่ประเทศจีน ตรงนี้ออกกฎคุมเข้มแฟนคลับ คาดว่ามันอาจจะกระทบถึงยอดขายแบบเต็มๆค่ะ ก็ทำเอาอดเป็นห่วงกันไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เมื่อรัฐบาลจีนได้ออกกฎใหม่ที่เราทราบกันนะคะ เพื่อจัดการกับวงการบันเทิง งานนี้ยังรวมถึงการจัดระเบียบแฟนคลับที่คาดว่าจะส่งผลกระทบกระเทือนถึงศิลปินเคป๊อปเข้าแบบเต็มๆ จนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าการออกผลงานเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่า Lalisa มโนบาลหรือว่าลิซ่า Blackpink ของเรานั้นน่าที่จะได้รับผลกระทบจากยอดขายไปแบบเต็มๆค่ะกลุ่มแฟนคลับของลิซ่าในจีนหลายแห่งนั้นได้ทยอยออกมาโพสต์ขอโทษสมาชิกกลุ่มทันทีหลังทราบนโยบายใหม่ของรัฐบาลจีนที่ออกกฎควบคุมแฟนคลับอย่างเข้มงวด ส่งให้การสั่งอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าที่ปล่อยออกมาในช่วงเมื่อวานนี้น่าจะส่งผลกระทบหนักพอสมควรค่ะแม้ว่าจะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าการสั่งพรีออเดอร์อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่านั้นทำสถิติยอดจองอัลบั้มเกิน 100,000 ภายใน 27 ชั่วโมง ซึ่งก็นับว่าเป็นการทำลายสถิติไอดอลเคป๊อปหญิงคนแรกกับการแตะ 100,000 ได้เร็วที่สุด และทำสถิติถึง 700,000 อัลบั้มภายในเวลาแค่ 4 วัน หลังจากเริ่มเปิดจองตั้งแต่ช่วงของวันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นมา แฟนคลับจีนค่ะบางส่วนก็มีโพสต์บอกว่าตอนนี้เราเขียนข้อความนี้เราต้องขอโทษที่ออกมาแจ้งทุกคนว่าเราอาจจะไม่สามารถสั่งอัลบั้มได้มากอย่างที่คาดการเอาไว้ตามที่คนทราบเราเจออุปสรรคแบบที่เราคาดไม่ถึงเมื่อเจอทางการสั่งคุมเข้มแฟนคลับนี่ก็เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อว่าลิซ่าบาร์ที่ถือว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับของลิซ่าในจีนที่ใหญ่ที่สุดได้แชร์ข้อความดังกล่าวถึงสมาชิกกลุ่มก็กลายเป็นว่าขณะนี้วงการเคป๊อปนั้นเริ่มขยายความนิยมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่ของแฟนคลับจีนกลับค่อยเล็กลงเล็กลงจนยากที่จะสนับสนุนศิลปินเกาหลีที่ตนเองชื่นชอบได้มากอย่างที่เคยต้องการตรงนี้ก็ส่งผลให้แฟนๆถูกจำกัดการซื้ออัลบั้มโดย1คนนั้นซื้อได้เพียงแค่1ครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้สามารถซื้ออัลบั้มเดียวกันมากเท่าไหร่ก็ได้เพื่อเป็นการช่วยเรื่องยอดขายกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบแฟนๆชาวจีนจึงหันไปฝึกสั่งซื้ออัลบั้มของลิซ่าแบบซ้ำๆในเว็บไซต์ที่เปิดขายและพร้อมข้อความที่บอกว่าเราเสียใจจริงๆเราคาดหวังว่าจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อลิซ่าแต่เราต้องปฏิบัติตามแผนที่ถูกวางไว้เราหวังว่าทุกคนจะพยายามอย่างดีที่สุดและมาทุ่มเทอย่างหนักร่วมกันทั้งหมดนี้เพื่อลิซ่าในฐานะแฟนคลับชาวจีนเราได้ก้าวเข้าสู่บทบาทขององค์กรแฟนคลับที่แฟนคลับนานาชาติสามารถพึ่งพิงได้แต่เราไม่ได้คาดคิดว่าในที่สุดเราจะทำให้ทุกคนผิดหวังเราต้องขอโทษมากๆเราหวังว่าทุกคนจะช่วยกันทุ่มเทอย่างหนักในตอนนี้เพื่อพวกเราทวีตของลิซ่าบาร์นั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่สื่อจีนและหน่วยงานกำกับดูแลอุตสาหกรรมบันเทิงออกประกาศเมื่อปลายเดือนสิงหาคมว่าพวกเขาออกกฎระเบียบและจำกัดเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแฟนคลับอย่างที่เราทราบกันในมาตรการชิงหลางซึ่งลิซ่าบาร์กลุ่มแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดในจีนของลิซ่านั้นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการช่วยสร้างยอดขายอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ช่วยโพสต์โปรโมทอัลบั้มที่กำลังปล่อยออกมาของลิซ่าเท่านั้นก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับของลิซ่ากลุ่มเดียวที่กำลังตกที่นั่งลำบากค่ะก็มีกลุ่มแฟนคลับอีกหลายๆกลุ่มด้วยกันก็ตกที่นั่งลำบากด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่าบาร์ของเหล่าศิลปินเคป๊อปกว่า 20 กลุ่มนั้นถูกระงับใช้งานจากทางเว่ยป๋อเรียกได้ว่าบาร์ต่างๆค่อนข้างที่มีอิทธิพลในจีนและก็ส่งผลกระทบลูกใหญ่ต่ออาชีพการงานของบรรดาไอดอลทั้งในประเทศและไอดอลต่างประเทศกันเลยทีเดียวเพราะว่าบาร์ต่างๆไม่เพียงแค่สตรีมมิ่งไลฟ์สดเพื่อ support การปล่อยผลงานใหม่ของศิลปินเท่านั้นแต่ยังจ่ายเงินช่วยกันทำโปรเจกต์ทั้งการกว้านซื้ออัลบั้มและการซื้อป้ายโฆษณาที่สำคัญต่างๆเพื่อแสดงความยินดีกับศิลปินที่ตนเองนั้นให้การสนับสนุนอยู่อย่างที่เราทราบกันว่าก่อนหน้านี้จีมินบาร์ก็เพิ่งจะสร้างความฮือฮาด้วยยอดระดมเงินได้ถึง 1 ล้านหยวนใน 3 นาที และครบ 2 ล้านหยวนภายใน 1 ชั่วโมง เพื่อที่จะนำเงินไปสกรีนเครื่องบินเพื่อฉลองวันเกิดให้กับจีมิน BTS ที่จะอายุครบ 26 ปีในวันที่ 13 ตุลาคม หลังจากที่ทำโปรเจกต์ดังกล่าวนั้นสำเร็จก็มีรายงานว่าจีมินบาร์ถูกแบนจากเว่ยป๋อทันที ซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายที่เว่ยป๋อได้ให้เหตุผลว่าไม่สนับสนุนพฤติกรรมไล่ตามศิลปินอย่างไร้เหตุผล และจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็นับได้ว่าการเคลื่อนไหวของรัฐบาลครั้งนี้เป็นความพยายามที่จะตอบโต้พฤติกรรมโอเวอร์เล่นใหญ่ของแฟนๆที่มีต่อศิลปิน โดยอ้างว่าเป็นเรื่องของความมั่นคง และอุดมการณ์ทางการเมือง อันเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต หลังจากที่คนดังผู้มีชื่อเสียงหลายคนต้องโดนคดีฉาวกันไปมากมายก่อนหน้านี้ค่ะ และอย่างที่เราทราบกันนะคะว่ามีกฎออกมาอีกเยอะแยะมากมาย ในเรื่องราวของศิลปินชายที่ไม่อยากจะให้แต่งหน้า แล้วก็มีบุคลิกที่ดูอ่อนหวานจนเกินไปผ่านหน้าสื่องานนี้ก็สร้างความกังวลครั้งใหญ่ให้กับวงการบันเทิงเกาหลีใต้ เพราะว่าเมื่อก่อนจีนก็เคยเข้มงวดกับวงการบันเทิงเกาหลีใต้มาแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงของวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานั้นศาลทูตจีนก็ได้ออกแถลงการตอบโต้เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ที่ทางเกาหลีใต้เป็นห่วง โดยยืนยันค่ะว่าการปราบปรามวัฒนธรรมเกี่ยวกับคนมีชื่อเสียงในจีน ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประเทศอื่น แต่เป็นการจัดการในบ้านที่จีนเท่านั้นค่ะ นับได้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นวงการ K-pop star เริ่มทำงานในจีนลำบากมากยิ่งขึ้นเนื่องมาจากเหตุผลทางด้านของการเมืองในอดีตที่เกิดข้อพิพาทระหว่าง2ประเทศ ส่วนลิซ่าเองที่เป็นคนไทยนั้นกลับได้รับความนิยมอย่างมากในจีนแผ่นดินใหญ่ และก็ได้ไปร่วมเป็นผู้ตัดสินในรายการต่างๆ รวมถึงได้ถ่ายโฆษณาที่จีนนั้นอย่างมากมายเหมือนที่เราทราบกัน แต่จากกฎระเบียบใหม่ที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป และลิซ่าจะทำงานในจีนได้ลำบากมากกว่าเดิม เพราะว่ารายการเฟ้นหาไอดอลที่เธอทำหน้าที่เป็นโค้ชอยู่ก็ถูกระงับห้ามผลิตรายการอีกแล้ว อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าออกกฎหมายมา 8 ข้อนั้นสำหรับสำนักงานบริหารทางวิทยุและโทรทัศน์ของจีนค่ะ ก็คือให้ระงับไปเลยสำหรับรายการค้นหาไอดอลทั้งหมดค่ะนอกจากนั้นจีนก็ยังเข้มงวดในการใช้จ่ายสิ้นเปลืองของแฟนๆในจีน ซึ่งสามารถซื้ออัลบั้มของศิลปินที่ตนชื่นชอบได้เพียงครั้งละ 1 อัลบั้มเท่านั้น ไม่สามารถซื้อได้เยอะๆตามที่ตนเองต้องการเหมือนแต่ก่อน ซึ่งก็นับได้ว่าสร้างความเสียหายไม่เฉพาะวงการเพลงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงวงการอื่นๆที่ได้ประโยชน์จากไอดอลเหล่านี้ด้วยยอดขายอัลบั้มจากจีนนั้นมีความสำคัญอย่างมากในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาต่อวงการเพลงเกาหลี เพราะว่าอัลบั้ม K-POP ก็มักจะเป็นอัลบั้มที่ขึ้นอันดับขายดีที่สุดในจีนอยู่เสมอค่ะ แล้วก็มีรายงานเกี่ยวกับชาร์ตเพลงเกาหลีจากทั่วโลกก็ยืนยันว่ามากกว่า 10% ของอัลบั้ม K-POP ได้รับการยืนยันผ่านระบบการขายและว่าถูกจำหน่ายไปให้กับแฟนๆทางฝั่งจีนค่ะงานนี้ยอดทั้งตัวอัลบั้ม box set และดิจิทัลอัลบั้มรวมถึงยอดวิวของมิวสิกวิดีโอและยอดสตรีมมิ่งน่าจะต้องลดลงเพราะว่ากฎระเบียบที่ออกมาใหม่นี้ด้วย อย่างไรก็ตามศิลปินหลายวงที่สมาชิกนั้นเป็นชาวจีนทั้ง NCT Dream หรือว่า Everglow ที่ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่าจะสามารถช่วยให้วงนั้นผ่านพ้นวิกฤตหรือว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เกิดขึ้นนี้ได้หรือเปล่า อย่างไรก็ตามแฟนคลับในหลายๆประเทศนะก็เชื่อว่าแม้ชาวจีนจะถูกปิดกั้นและโดนห้ามจากกฎระเบียบที่เข้มงวดแต่เชื่อว่าแฟนคลับจีนจะสามารถดิ้นรนจนมีวิถีทางของตนเองเพื่อที่จะสนับสนุนศิลปินที่ตนเองชื่นชอบให้ประสบความสำเร็จได้ต่อไปโดยทุกอย่างจะทำแบบเงียบๆและเป็นความลับเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเพ่งเล็งจากทางการจีนงานนี้ก็ต้องบอกว่าเอาใจช่วยทั้งศิลปินและเอาใจช่วยทั้งแฟนคลับกันเลยทีเดียวน่าเห็นใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าด้วยนี่ก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศจริงๆค่ะเราต้องขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะที่มีผลงานดีๆออกมาแบบนี้ให้เราได้มีความสุขกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมข่าวนี้กันด้วยแล้วเจอกับแวมได้ใหม่ในช่วงเย็นๆกับช่องกูซูแลนนะคะรายงานเรื่องราวของเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงเย็นวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนและขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเจอกันในข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ